ธนาคารกลางสหรัฐทำแฮตทริก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวนานครั้งประวัติศาสตร์ และขณะนี้อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนั้น ขึ้นไปสูงสุดตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ สถาบันการเงินล่มสลายในสหรัฐ หรือกว่า สิบสี่ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ธนาคารกลางสหรัฐทำแฮตทริก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวนานครั้งประวัติศาสตร์ และขณะนี้อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนั้น ขึ้นไปสูงสุดตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ สถาบันการเงินล่มสลายในสหรัฐ หรือกว่า สิบสี่ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อคืนประมาณตีหนึ่งนะฮะ ทั่วโลกก็เฝ้ารอคอยตีหนึ่งนี่คือเวลาบ้านเรานะครับ แล้วก็ดูสิครับว่าตกลงแล้วเนี่ยประธานธนาคารกลางสหรัฐ jerome powell เนี่ยนะครับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ คำถามแรกขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ คำถามที่สองคือมุมมองต่อไปเป็นยังไงคำถามที่สามคือจะส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยเนี่ยปลายทางสูงสุดจะอยู่ที่ไหนคำถามที่สี่ต่อไปก็คือจะมีการปรับลดเป้าเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกในภาวะของการชะลอตัวถึงสองปีข้างหน้าอย่างไงนี่มันคือห้าคำถามหลักเลยนะฮะแล้วการแกะแต่ละคำถามนั้นมันก็จะสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าที่สุดดอกเบี้ยที่ขึ้นมานั้นผมใช้คำว่ามันเกิดขึ้นจนได้ แฮตทริก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สามครั้งรอบติดต่อกันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประสาทธนาคารกลางสหรัฐ jumbo rate ก็หมายถึงอัตราของดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่องในรอบ ยี่สิบแปด ปีถึง สาม รอบติดต่อกันนี่ก็แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นเดียวกัน โชคดีนะเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ไปถึง super rate ที่เรียกกันว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้นะครับดาวโจนส์เมื่อคืนก็เอาไม่อยู่หรอกครับห้าร้อยนี่นะฮะนั่นก็หมายถึงว่าทางนี้ต้นทุนการใช้ชีวิตของคนทั่วโลกเนี่ยนะครับสูงอย่างมากๆนับตั้งแต่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาครับผมทบทวนนิดหนึ่งพอเขาขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นยังไงฮะเพราะว่าไอ้เจ้าอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวตอนนี้มันขึ้นมาอยู่เท่าไหร่ สามถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สามถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา เจ็ด เดือนถอยกลับไปที่มีนาคมซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ตอนนั้นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้า ลากกันมาจนถึงขณะนี้นี่นะครับมาอยู่ที่ สามถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยอัตราอย่างนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นหรือสูงหรือแพงที่สุดในรอบประมาณ สิบสี่ ปีที่ผ่านมากดตัวเลขกลับไปนั่นคือปีอะไรครับ สองพัน อะไรฮะ สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด จำได้ไหมคือวิกฤตเศรษฐกิจล่มสลายของสถาบันการเงินหรือธนาคารที่มีชื่อว่า Lehman Brothers และในที่สุดมันก็ลุกลามกลายไปเป็นเรื่องของอะไรครับเศรษฐกิจของสถาบันการเงินในอเมริกาลามสู่ยุโรปและตกมาที่เอเชียด้วยนะครับตอนนั้นหลายคนเรียกกันว่าวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์นะฮะหลายคนก็บอกเป็นวิกฤตสถาบันการเงินล่มสลายหลายคนก็บอกว่าเป็นวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของตราสาร หนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซับไพรม์นะครับจะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันคือวิกฤตในสมัยนั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้คนอเมริกันฝันหลอนกับตอนที่เกิดวิกฤตในปี สองพันสิบแปด เป็นอย่างดีครับเพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับคนที่กู้หนี้ยืมสินซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาเนี่ยนะครับกลายเป็นคนหมดตัวแบบชั่วข้ามคืนอย่างรวดเร็วเลยนะฮะทีนี้นั่นเป็นสถิติที่เกิดขึ้นนะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วเขาจะมองยังไงต่อคือคำถามที่สอง นักวิเคราะห์ก็ประเมินเลยครับว่าถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐ jerome powell เขาไม่ได้บอกเป๊ะหรอกว่าเขาจะขึ้นเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างนั้นแต่ก็ยังบอกต่อไปครับว่าเมื่อไหร่ที่งานของผมเสร็จนั่นแหละครับคือจุดสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยงานของเขาเสร็จคืออะไรฮะงานของเขาเสร็จก็คือขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆฮะแล้วเงินเฟ้อมันจะอยู่ที่ไหนจำได้ไหมรอบก่อนหน้านี้ที่ประกาศอัตราเงินเฟ้อในเดือนอะไรทราบกันหรือเปล่าฮะ สิงหาคมแล้วบอกว่ามันสูงสุดแล้วมันผ่านจุดสูงสุดไปแล้วไม่มีทางเลยครับไม่มีทางเด็ดขาดต่อให้ไม่ต้องฟังผมก็ได้แต่ฟัง jerome powell คุณจะรู้เลยนะครับว่าขนาดประธานธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของโลกยังไม่เคยพูดเลยครับว่าเงินเฟ้อสูงสุดยังไม่เคยพูดเลยครับว่าเงินเฟ้อผ่านจุดสูงสุดไปแล้วยังไม่เคยพูดเลยครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยอิ่มตัวกันเกิดขึ้นแล้วเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดและมันก็เป็นเรื่องจริงที่สะท้อนออกมาใช่ไหมครับปรากฏว่าการประเมินตรงนี้เกิดขึ้นทันทีครับว่าในที่สุดนะหลายสำนักประเมินกันแต่เอาแบบรวมๆกันเนี่ยบอกว่าดอกเบี้ยระยะสั้นของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย จะขึ้นไปถึง สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้เหลือการประชุมอีกสองรอบ ก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าณปัจจุบัน สามถึง สามจุดสองห้า แล้วท่านผู้ชมหักไปเลยครับว่ามีคนมอง สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า ต้องขึ้นอีกสักเท่าไหร่ภายในสองรอบที่เหลือเอาเก็บไว้ในใจนะครับและที่สำคัญก็บอกว่าต่อไปครับและปีหน้าจะไปต่อไหมคำตอบคือไปต่อและดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาปีหน้าจะไปถึงระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า อันนี้ค่ายหนึ่งมองต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีอีกค่ายหนึ่งมองถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้นี่นะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยมันขึ้นมาแรงและสูงขนาดนี้เนี่ยทำให้การประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุนมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มของประเทศเกิดใหม่ทั้งสิ้นเนื่องจากว่าดอกเบี้ยซีกเนี่ยช้าขึ้นช้าขึ้นต่ำนะฮะแล้วก็ขึ้นแบบต้มเตี้ยมเมื่อขณะนี้อเมริกาฉีกดอกเบี้ยขึ้นไปหนักมากๆนะครับเฉพาะสามครั้งสุดท้าย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแทบไม่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องฟังต่อว่า jerome powell พูดยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้เนี่ยหุ้นรับไม่ได้หรอกครับดัชนีหุ้นดาวโจนส์ก็ถูกเททิ้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมกับบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ที่สุด ห้าร้อย แห่งแรกในตลาดหุ้นสหรัฐก็ถูกเททิ้ง NASDAQ เองไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยนะครับพวกบริษัทเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อดังๆอะไรก็แล้วแต่ก็ถูกเททิ้งหมดอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยนะครับตก ห้าร้อยยี่สิบสอง จุดนี่เกือบหลุด สามหมื่น ซะด้วยซ้ำไปนะฮะเกือบจะหลุดไปเหลือแค่ สองหมื่นเก้าพัน ปลายๆแก่ๆโอ้โหถ้าหุ้นตกหลุด สามหมื่น นี่หลุดลุ่ยเลยนะฮะต่อมาครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อคืนก็ตก หกสิบหก จุดนะอยู่ที่ สามพันเเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ต่อไปครับ NASDAQ ก็หลุดเท่าไหร่ สองร้อยสี่ นี่มาอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จริงๆ ถ้าซ้ำได้แรงกว่านี้ก็อาจจะหลุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือประมาณหมื่นแก่ๆซะด้วยซ้ำไปนะครับจากปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ในที่สุดก็เลยทำให้เนี่ยพอเวลากระชากดอกเบี้ยขึ้นแรงอย่างเงี้ยดอลลาร์มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับยังสอดรับไปที่อะไร พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะสั้นและก็ระยะกลางซึ่งเป็นระยะที่ก็ใช้เป็นตัวชี้วัดว่าในที่สุดเนี่ยความกลัวดอกเบี้ยจะขึ้นแรงและอยู่ค้างนานแค่ไหนภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้นจะมาและอยู่ได้นานกว่าเดิมและอาจจะเป็นการถดถอยที่แรงกว่าเดิมนานแค่ไหนนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหดัชนี ตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับขึ้นไปถึงระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะอายุสองปีขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสถิติใหม่เมื่อคืนในรอบสิบห้าปีตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมานะครับ ต่อไปนะฮะ เอ่อเกิดอะไรอีกอ่ะอ่ะนี่ไง อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลอายุสิบปีขึ้นแตะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นสถิติใหม่ในคืนเมื่อเมื่อคืนผ่านมาและเป็นสูงสุดในรอบสิบเอ็ดปีตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี่มันเป็นตัวที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่าอารมณ์อย่างนี้จะยังมีอยู่ในค่ำคืนวันนี้แม้ว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะจบเสร็จสิ้นลงไปแล้วก็ตามแต่เชื่อไหมครับควันหลงมันมีต่อแน่เรื่องอะไร สถานการณ์ดอลลาร์สหรัฐที่จะไปต่อและจะยังอยู่ข้ามถึงสัปดาห์หน้า สอง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ตอกย้ำและชี้นำมาก่อนที่จะเกิดขึ้นการประชุมในช่วงสองวันที่ผ่านมามันย้ำชัดและปรากฏว่าเมื่อคืนมันเกิดสถิติใหม่ในทางเทคนิคแล้วนี่นะครับสถิติของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุสองปีและสิบปีที่มันเกิน record ใหม่เนี่ยมันจะมีแรงส่งโมเมนตัมต่อนะฮะอันนั้นคืนที่นี่นะครับก็อาจจะเกิดภาวะของหุ้นเฉยๆเอื่อยๆหรือถ้าจะมีของการไล่ราคาและปรับดัชนีหุ้นขึ้นไปใหม่ก็อาจจะแคบๆเพราะว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนั้นไม่ได้ดีออกมาและยังย่ำแย่นี่เดี๋ยวมีข่าวหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆรายหนึ่งปลดพนักงานตั้งห้าร้อยคนในเอเชียด้วยนะครับจากสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับดอลลาร์ที่ยังคงทรงพลัง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐทั้งอายุสองปีและสิบปีที่ยังเดินหน้าทำสถิติต่อไป ประจวบเหมาะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับการชี้เป้าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐทั้งในช่วงสิ้นปีนี้และจนถึงปีหน้าซึ่งจะสูงขึ้นมาถึงระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปัจจุบันตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่ สามจุดสองห้า และถ้ามันไปต่อถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณเกือบเท่าตัวเกือบเท่าตัวก็อีกประมาณเท่าไหร่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับชีวิตมนุษย์เนี่ย หารายได้ขึ้น ไม่ได้แรงเท่าดอกเบี้ยขึ้นขนาดนี้เลยนะครับนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงนะฮะสุดๆแล้วนะครับสำหรับนาทีนี้ที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะเพราะเราจะเห็นสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาค่ำคืนนี้เดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่าธนาคารกลางของอังกฤษจะตัดสินใจยังไงในช่วงเย็นวันนี้ขึ้นนะขึ้นแน่และจะขึ้นสถิติอะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้นหรือเปล่า เช้าวันนี้ก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นตัดสินใจตรึงดอกเบี้ยต่อนะครับแม้ว่าเขาจะต้องเจ็บปวดกับค่าเงินเยนปรากฏว่าร่วงลงหนักเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐซึ่งดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นไปอีกยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีกกับสกุลเงินในแถบของเอเชียนะฮะนี่เป็นควันหลงแรกที่เกิดขึ้นในประเด็นแรกที่เราคุยกันตรงนี้นี่คืออัตราดอกเบี้ยที่กลับไปสูงที่สุดในรอบตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกาเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาแล้วต้นทุนการใช้ชีวิตต้นทุนของการลงทุนต้นทุนของการที่จะต้องปรับฐานอะไรต่างๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและน่ากลัวนี่คือการขึ้นดอกเบี้ยแฮตทริก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งประวัติศาสตร์และเป็นดอกเบี้ยที่ลากยาวนานถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาครับ อย่าลืมฮะผมตั้งคำถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับภายในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐแตะสามสิบแปดบาทหรือไม่นะเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐพรุ่งนี้นะภายในพรุ่งนี้แตะสามสิบแปดบาทหรือไม่ ส่งมาเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะเราก็จะได้ดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรกันนะครับ